คลิปนี้ที่มาแกะตู้เย็นให้ดูอีกครั้งเพราะว่าเพื่อได้เปรียบเทียบเนาะว่าตู้เย็นอ่ะมันไม่ใช่ว่า ทุกเครื่องจะเท่ากันหมด ไม่ใช่นะคะ เผื่อใครไปซื้อตู้เย็นที่แบบดูลักษณะแล้วมันเบาๆอ่ะ มันจะเบาค่ะจับดูก็จะรู้เลยว่ามันมีความเบามาก
เนี่ยลูกมันอย่างที่กล้องก็เป็น
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่108อาชีพนะคะวันนี้จะพาทุกท่านมาแกะตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นอีกแล้วค่ะ แต่ว่า ตู้เย็น เอาฝาหล่นไปแล้ว ตู้เย็น บางๆนะคะทุกคน เราไม่พูดนะว่ายี่ห้ออะไรมันเป็นตู้เย็นแบบ อันนี้อะไรล่ะนี่ ได้มาจากพนักงานเก็บขยะเทศบาลเนี่ยนะเขาทิ้งขยะมาพนักงานก็เก็บมานะคะ ตัวนี้นะคะเราซื้อมา50 บาทนะ คนฟังอาจจะตกใจทำไมซื้อถูกจัง50 บาท เดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะคะว่าซื้อมา50 บาทมัน แกะออกมาแล้วจะเป็นอะไรเนี่ยค่ะซื้อมามันไม่มีคอมนะคะ มันไม่มีคอมเห็นไหมคะ และมันเป็นตู้เย็นแบบบางๆนะคะจากการมองของเราเนี่ยทุกคนเห็นไหมคะ พี่ลีเอาแม่เหล็กมามั่งจากกัน ไปเอาแม่เหล็กมาเขาได้เห็นด้วย อันเนี้ย เรามองว่ามันเป็นเหล็กนะคะ ที่มันต่อจากคอมอะทุกคนเขาตัดคอมออกไปแล้วแต่ตัวเนี้ยที่มันจะเชื่อมไปข้างหลังเห็นไหมคะเนี่ยมันจะเชื่อม สายเนี้ยมันจะเชื่อมมานี่เห็นไหมคะ มันเป็นเหล็ก มันเป็นเหล็กแล้วเราคิดว่าข้างในเนี่ยก็เป็นเหล็กไม่ใช่ทองแดงนะคะ เนี่ยตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ มันเป็นเหล็ก มันจะต้องไม่เป็นทองแดงแน่นอนไอ้ที่อยู่ข้างในคือเรามั่นใจแล้วเหล็กค่อนข้างบางนะคะเดี๋ยวจะให้พี่หลีแกะให้ดูแล้วก็คำนวณให้ดูนะคะว่ามันค่อนข้างบางจริงไหมมันก็มีส่วนที่เป็นทองแดงนะคะเนี่ยเห็นนะ เป็นส่วนที่เป็นทองแดงนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่คิดแล้วมันก็ไม่เยอะแล้วคอมมันก็ไม่มีนะคะ เนี่ยเหล็กค่อนข้างบางทุกคนเห็นไหมเหล็กบางมากค่ะยังไม่ทันได้แกะเลยเห็นไหมคะเนี่ย เหล็กค่อนข้างบางมองเห็นถึงโฟมเลยนะคะเนี่ย เหล็กบางมากเดี๋ยวพี่ลีจะแกะนะคะแล้วก็จะคำนวณให้ดูว่า50 บาทได้กำไรเท่าไหร่นะคะส่วนตู้เย็นแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะอันนี้เป็นการคำนวณคร่าวๆในตัวนี้เนาะแต่ละตัวไม่เหมือนกัน มีคนถามว่าพี่ดูยังไงตู้เย็นนะตู้เย็นก็คือ จากการมองก็คือตัวนี้มันเบา ค่อนข้างเบามาก พี่หลีลองชั่งทั้งเครื่องให้ดูได้ไหมคะ อ่ะยก ค่อนข้างเบานะ ความจริงอะตู้เย็นอะเราซื้อเราไม่เคยชั่งเลยนะคะทุกคนเราจะตีจาก การมองเนาะเอาฝาขึ้นมาตั้งด้วยพี่ เนี่ยมันเบามากทุกคน13 โล เป็นโฟมเท่าไหร่แล้ว เป็นเหล็กเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวมาแกะคำนวณกันเดี๋ยวลองชั่งให้ดูค่ะ คร่าวๆ เรื่องนี้ เนี่ย ถ้าสมมติไปซื้อโลละ5 บาทน่ะ10 โลมันก็50แล้วอ่ะมันซื้อไม่ได้นะคะ ทุกคน ชั่งโลอ่ะซื้อไม่ได้นะสำหรับเรานะคะสำหรับเราเนี่ยอันนี้มันหนักอยู่ประมาณ20 โล เนี่ย20 โล ถ้ามีคอมนี่ก็น่าจะ25นะนี่มัน21ครึ่ง ถ้ามีคอมนี่น่าจะ25 26เกือบเกือบ30เหมือนกัน ถ้าซื้อโลละ50โลละ5 บาท 10 โล5030 โลนี่ก็150นะคะ แต่ว่าเครื่องนี้ซื้อไม่ได้นะคะสำหรับเรา ถ้าเราซื้อถ้ามีคอมด้วยก็สัก ถ้าเป็นคอมนะคอมก็น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะพี่นะ ค่อนข้างเบามาก
คือก็มันคือ150แต่ว่ามันได้กำไรน้อยน้อยลงมาจากเครื่องโน้
ถ้าเราซื้อเครื่อง150ถ้ามันมีคอมติดมาด้วยซื้อ150นี่ก็ถือว่าได้น้อยนะ จากเครื่องที่แล้วอ่ะเราขายได้แกะแล้วอ่ะขายได้500กว่าเลยนะ
เครื่องนี้ไม่ถึง
เครื่องก่อนน่ะถ้าแกะได้500กว่าเราสามารถซื้อได้ถึง200นะ150 200 แต่เครื่องเนี้ย
ครั้งนี้
ถ้ามีคอมครบทุกอย่างอ่ะ
น่าว่าได้ตั้ง150
ซื้อได้สัก100ก็80 บาท100ก็ซื้อได้ สำหรับเรานะ เราซื้อประมาณ100ถ้ามีคอม เครื่องนี้เหล็กค่อนข้างเบานะคะทุกคนเนาะวิธีการแกะก็เหมือนกับคลิปที่แล้วนะคะ ว่าพี่ลีใช้ทันแรงแทงนะคะ เนี่ยเหล็กมันค่อนข้างบางมองเห็นทะลุโฟมเลยเห็นไหมคะ ซื้อแพงไม่ได้นะคะ เครื่องนี้ก็จะมีที่จะได้ก็คืออลูมิเนียมในช่องฟิตนะ ซื้อได้ถ้าเป็นเราเราก็ซื้ออยู่ประมาณ ถ้ามีคอมอ่ะ ซื้อได้100ไม่เกิน150เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าถ้าไม่มีคอมแบบนี้นะคะ เราซื้ออยู่50 บาทเนาะทุกคนเราซื้อมาแบบว่า ความจริงไม่ได้อยากได้นะคะ ช่วยเอามานะคะ เพราะว่า พนักงานเก็บขยะเราก็ซื้อของเขาประจำเขาก็ได้ตู้เย็นนี้มาจากถังขยะนะคะ มันค่อนข้างบางทุกคน มันไม่คุ้มค่าแกะเนี่ยค่าแกะ นี่ก็ถ้าคิด50 บาทก็น้อยไปด้วยซ้ำนะคะ ต้องมาใช้ชะแลงแทง ความจริงค่าแกะนี่คิดเป็นร้อยด้วยซ้ำนะคะ แต่ดูแล้วกำไรมันได้ไม่มาก เราก็อย่าไปคิดค่าแกะมากอะถือว่าช่วยๆกันนะเพราะว่า เราก็
ไปเอามา ไปเอามาเรา
ค่าเอามาทุกใส่รถมาเอาไปขายมาแกะอะไรแบบเนี้ย ความจริงคิดค่าแกะ50 บาทนี่มันก็น้อยไปด้วยซ้ำ นะคะพี่ลีก็แกะ เหล็กค่อนข้างบางนะคะ แต่เครื่องนี้ที่เราซื้อ50บาทแล้วก็ถือว่า ทุนที่ซื้อ50บาทก็น่าจะได้จากอลูมิเนียมแล้วนะคะ อลูมิเนียมที่เป็นช่องฟิตนะคะ น่าจะได้สักโลแล้วก็โลนึงก็50บาท พอดี พอดีเป็นทุนที่ซื้อ ส่วนกำไรกับค่าแกะก็มาได้ในเหล็กนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณพร้อมๆกัน เครื่องนี้พี่หลีจะไม่แกะเอา พลาสติกกรอบนะคะ ทิ้งไว้เลยนะคะขี้เกียจแกะ
นั่นกลางเล็กเลย
ในแม่เหล็ก จะตรวจให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แม่เหล็กนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แม่เหล็กของเรา อุ๊ย นี่ค่ะ มันเป็นเหล็กเห็นไหมคะทุกคน เนี่ย มันคือเหล็กนะคะ ตรวจให้ดู นี่ค่ะ มันคือเหล็กนะคะ ไม่ใช่ทองแดงนะคะ เนี่ย คือเหล็ก มันจะมีทองแดงนิดนึงตรงเนี้ย ตรงนี้คือทองแดง ข้างบนนี้คือทองแดง ตรงนี้คือเหล็ก ไม่มีทองแดง ตามโฟมนี้ไม่มีทองแดงนะคะ มีแค่นิดเดียวตรงนั้นนะคะ คลิปนี้ที่มาแกะตู้เย็นให้ดูอีกครั้ง เพราะว่าเพื่อได้เปรียบเทียบเนาะว่าตู้เย็นอ่ะมันไม่ใช่ว่า ทุกเครื่องจะเท่ากันหมด ไม่ใช่นะคะ เผื่อใครไปซื้อตู้เย็นที่แบบดูลักษณะแล้วมันเบาๆอ่ะ มันจะเบาค่ะ จับดูก็จะรู้เลยว่ามันมีความเบามาก
เนี่ยลูกมันอย่างที่กล้องกับเป็นอลูมิเนียม
ลูกแบบนี้ถ้าเราได้คอมมามันจะดีมากเลยนะ เราจะได้ผ่าให้ดูว่า เราจะมั่นใจว่าตรงนี้น่าจะเป็น คอมเนาะเขาน่าจะเป็น คอมเขาน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ แต่ว่า เจ้าของตู้เย็นเขาน่าจะแกะคอมออกไปแล้วนะคะ คอมเขาน่าจะเอาไปทำอย่างอื่นหรือว่าเอาไปแกะเองแล้วนะคะ ไว้วันหน้านะคะ เราเจอไอ้คอมที่เป็นอลูมิเนียมเดี๋ยวจะมาแกะให้ดู ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ ยังไม่เจอไอ้คอมที่เป็นอลูมิเนียม เนี่ยบางคนบอกตู้เย็น จะขายเครื่อง 400-500 ขายไม่ได้ค่ะ คนเอามาแกะก็ไม่ใช่ได้เท่าไหร่ นี่เป็นเหล็กนะคะทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เหล็กนะคะ ส่วนทองแดงก็จะได้ตรงนี้นิดนึงค่ะ ได้ไหมสัก2ขีดรวมแล้ว น่าจะได้สักขีดได้ทองแดง ทองแดงน้อยกว่าเครื่องก่อนนะคะได้ตรงเนี้ย ได้ทองแดงในนี้นิดนึง ตรงนี้ก็ต้องผ่านะคะ ผ่าเอา มันจะมีเม็ด ทรายอยู่ข้างใน เอาพี่เห็นเป็นเหล็กอะ เอาอะไรต่ะ เหล็กเบอร์
ไม่เยี่ยม
อ๋อ
มีเล็กอยู่ข้างในก่อนนะ
เนี่ย
ที่กอตอตรงนี้อะไรกอตอ
ทุกคนมันไม่ใช่ทองแดงทั้งหมดนะลูกอ่ะ
ไม้กรอบนี่มันเป็นนี่นะแต่ไม่ได้กอตออย่างว่าที่กอตอเลยมันมีเล็ก
พี่ลองตัดให้ดูด้วยนะ ลองตัดให้ดูดีกว่า เนี่ย ทุกคน ข้อต่อมันก็เป็น เหล็กนะคะ ไม่ใช่ทองแดงทั้งหมดดูหน่อย เขาทำแบบประหยัดต้นทุนมากเลยไอ้ตู้เย็นเครื่องนี้ อันนี้แม่เหล็กดูดติดเลยเห็นไหมคะ ตอนที่เราซื้อนะคะ เราก็มองแล้วนะคะ ว่าข้างในเนี้ยชั้นตรงเนี้ยช่องฟิตเนี่ยเป็นอลูมิเนียม ก็น่าจะได้สักโลก็ตีแล้วว่า ซื้อมา50 บาทอย่างน้อยๆก็ไม่ขาดทุนนะคะ ก็จะได้ คืนทุนในช่องฟิตนะคะ ส่วนกำไรเราก็จะได้จากเหล็ก แล้วก็พลาสติกกรอบของกระจุกกระจิกเนี่ยนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ได้ได้มากหรอก
ได้ก็
ลูกค้าขายมาแล้วเราได้ของอย่างอื่นแล้ว เราก็ช่วยซื้อมาค่ะ ของบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ใช่ว่าจะได้มากนะคะตามทำของเก่ามันก็มีทั้งได้ของแพงของถูกเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เราไม่ได้ หมิ่นเงินน้อยนะคะทุกคนเนาะแต่เราพูดให้ฟังนะเดี๋ยวบางคนพอมาฟังแล้วบอกว่าดูถูกเงินนิดๆหน่อยๆไม่ใช่ดูถูกนะคะ ของบางสิ่งบางอย่างถ้า มันไม่คุ้มเราก็ ไม่เอาดีกว่าใช่ไหมคะแต่ว่า ของเราเราถือว่าเราซื้อลูกค้าอยู่เป็นประจำนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พี่ลีเอาอลูมิเนียมมาชั่งแล้วนะคะอลูมิเนียมไม่ถึงโลนะคะอลูมิเนียมได้8ขีดค่ะอลูมิเนียมบาง8ขีดนะคะอลูมิเนียมบาง8ขีด ส่วนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองผ่าดูนะคะ ว่าข้างในมันเป็นอะไรทำไมมันดูดแม่เหล็กดูดติดนะคะเนี่ย อันนี้คือส่วนที่เป็นทองแดงนะคะ แล้วก็พี่ลีได้ตรงนี้นิดนึงนะคะ ที่แกะออกมาจากโฟมนะ ได้มานิดนึงที่มันเป็นช่วง ข้อต่อจาก เหล็กไปช่องฟิตนะคะ มันก็จะเป็นทองแดงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชั่งกัน แล้วก็จะมีเหล็กตรงนี้นะคะ พวกนี้คือเหล็กหมดเลยนะคะ เนี่ยที่ติดอยู่กับโฟมนี่คือเหล็กหมดเลยนะคะ อันนี้คือพลาสติกกรอบค่ะ นี่ค่ะ เครื่องนี้ก็มีเม็ดทรายนะคะ พี่ลีได้ตัดทองแดงแล้วนะคะทำไมมันดูดติดเนี่ยค่ะ มันมีเหล็ก ออกมาตรงนี้นิดนึงเห็นไหมคะ มันมีเหล็กนิดนึงมันก็เลยดูดแม่เหล็กดูดติดนะคะ สรุปคืออันนี้เป็น ทองแดงนะคะ เดี๋ยวเราไปชั่งกันค่ะ เนี่ยค่ะ ทองแดงของเราก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาชั่งกันนะคะ ทั้งหมดได้1ขีดนะคะ ทุกคนไม่ถึง2ขีดนะคะ เห็นไหมคะ มันไม่ถึง2ขีดนะเนี่ย ถ้ามันกระเถิบไปตรงนี้ขีดหนึ่งเนี่ยมันก็เท่ากับ2ขีด แต่ว่าอันนี้มันขยับไปนิดเดียวเนาะแต่มีคนบอกว่าทำไมใช้กิโลตัวใหญ่ชั่งนะทำไมไม่ใช้กิโลดิจิตอลเล็กๆ เพราะว่า เราไม่มีนะคะ มันก็ขยับไปนิดนึงนะคะ ไม่ถึงเส้นขีดหนึ่งนะคะ ไปแค่นิดเดียวนะคะ เท่ากับ ทองแดง1ขีดค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าทองแดงก็นิดเดียว ส่วนอลูมิเนียมก็8ขีดนะคะ ตู้เย็นเล็กๆแบบนี้มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนเวลาซื้อก็แนะนำเครื่องเบาๆก็อย่าไปซื้อแพงเกินนะคะ ถ้ามีคอมด้วยก็ซื้อได้สัก100ค่ะสำหรับเรานะ สำหรับเราแต่ใครจะซื้อแพงกว่านี้ก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวมาดูคำนวณกันท้ายคลิปค่ะ ก็จะรู้ว่าคุณก็ไปพิจารณาเอาเองว่าจะซื้อเท่าไหร่นะคะ อันนี้ตู้เย็นแต่ละเครื่องบอกไว้ก่อนนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ เรามาทำคลิปตู้เย็นบ่อยๆ เพราะว่าตู้เย็นแต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกัน มันมีความแตกต่างกันนะคะ พี่ลี เหล็กไม่ถึง6โลค่ะ ตีว่า6โลแล้วกันเนาะ
ไปดูอีก2 โล 8 โล
อ่ะ 6 โลนะคะ6โลแล้วก็มาบวกในฝานะคะ
กว้าง
ฝานี้ประมาณ2โลนะคะ ตีว่าประมาณ2โลค่ะ เนี่ยค่ะ ฝานี้ แต่เราไม่แกะนะคะ เราเอาไว้ใช้งานนะคะ เพราะว่าเอาไว้ รองพวกขวดแก้วนะคะ ก็จะ ตีให้นี้2โลเป็นทั้งหมดเหล็ก8โลนะคะ เหล็ก8โลค่ะ คือพลาสติกดำนะคะ ขาตั้งของเขา อันนี้ก็คือพลาสติกดำ อันนี้ก็คือพลาสติกดำ ส่วนอันนี้คือพลาสติกกรอบนะคะ มันจะดังไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ เดี๋ยวชั่งทีเดียวไปเลยนะคะ เพราะ พลาสติกดำ อ๋อชั่งรวมไม่ได้ พลาสติกดำโล5บาทนะคะ ตอนนี้ร้านใหญ่ พลาสติกดำโล5บาท พลาสติกกรอบร้านใหญ่โล7บาทอยู่นะคะ มันไม่เหมือนกันอ่ะพลาสติกดำก่อนค่ะ พลาสติกดำ3โลค่ะ พลาสติกดำ3โลพี่ เอาพลาสติกกรอบ พลาสติกกรอบ2โลค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูคำนวณท้ายคลิปนะคะ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ แค่ทำคลิปให้ดู ความแตกต่างกับคลิปก่อนหน้านี้คือตู้เย็นที่มัน มีคอมครบทุกอย่างเลย เราก็ซื้อได้ประมาณที่150 200นะคะ เครื่องเก่าที่เราเคยแกะไปกับคลิปที่แล้ว ก็ซื้อได้ถึง200เลยนะคะ เพราะว่าคลิปนั้นก็ แกะออกมาแล้วขายร้านใหญ่ได้ที่ประมาณ500เนาะ500สักซื้อ200ก็ ซื้อ200เราก็ได้300 300มาหักค่าแกะ100เราก็ได้200แต่คลิปนี้นะคะ เราซื้อแค่50บาทเนาะ เราซื้อ50บาท ซื้อ50บาทแล้วไม่มีคอมด้วย แล้วเราก็มาหักค่าแกะด้วยนะคะ ทุกคน ค่าแกะมันก็ คิดเยอะไม่ได้นะคะ ก็เราต้องคิดว่าเราเวลาซื้อของเราซื้อมา ของมาหลายๆชิ้นนะ เราก็จะคำนวณคร่าวๆนะคะ เพื่อเฉลี่ยให้ดูว่า ไปขายแกะขายแล้วได้เท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ลีบอกว่าค่ากวาดขยะกับค่าเอาขยะไปทิ้ง ค่าแกะด้วยนี่50 บาทไม่เยอะนะคะทุกคน